สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ บทที่ สิบหก ข้อสุดท้ายของหนังสือปฐมกาล บอกว่า เมื่อนางฮากาคลอดอิชมาเอล ให้แก่อับรามนั้น อายุอับรามได้แปดสิบหกปี ข้อแรกของบทที่ สิบเจ็ด เริ่มต้นว่า เมื่ออายุอับรามได้ เก้าสิบเก้า ปี พระยาเวห์ทรงปรากฏ แก่อับราม พระคัมภีร์ห่างกันเพียงสองข้อครับ แต่เป็นเวลาถึง สิบสาม ปีด้วยกันครับ การกำเนิดมาของอิชมาเอล จากหญิงคนใช้ สร้างความตึงเครียดระหว่างซารายกับฮากา เป็นอย่างมากครับ คำว่าพระยาเวห์ทรงปรากฏเป็นคำเดียวกันครับ ที่ใช้ในบทที่ สิบสอง กับบทที่ สิบแปด ซึ่งไม่ใช่นิมิตหรือความฝันครับ แต่เป็นการปรากฏของพระยาเวห์ ต่ออับรามครับ เราไม่รู้แน่ชัดว่าการปรากฏนั้น เป็นไปในลักษณะแบบไหนครับ พระยาเวห์ปรากฏแก่อิสอัค ลูกชายอับราม และก็ปรากฏกับยาโคบ หลานชายของอับรามด้วยครับ พระยาเวห์ทรงปรากฏแก่อิสอัค และก็ตรัสว่า อย่าไปอียิปต์เลย อาศัยอยู่ในแผ่นดินซึ่งเราจะบอก แก่เจ้าเถิด เมื่อยาโคบออกจากปัดดานอารัม พระเจ้าทรงสำแดงพระองค์แก่ยาโคบอีก และก็ทรงอวยพรท่าน เมื่อเสร็จสิ้นพระประสงค์ของพระองค์แล้ว พระยาเวห์ก็จากอับรามไป เมื่อพระองค์ตรัสท่านเสร็จแล้ว พระเจ้าก็เสด็จจากอับรามขึ้นไป นักศาสนศาสตร์เรียกการปรากฏแบบนี้ว่า ธีโอเฟนี จากศัพท์ภาษากรีก ที่แปลว่าการเผชิญหน้า หรือการมาปรากฏของเทพเจ้าต่อมนุษย์ครับ หรือการที่เทพเจ้าปรากฏ ให้เห็นในสภาพของมนุษย์ครับ พระยาเวห์แนะนำพระองค์เองว่าพระองค์คือ El Shaddai ผู้แปลพระคัมภีร์หลายคนแปล El Shaddai ว่า พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ El Shaddai เป็นพระนามเก่าแก่ของพระเจ้า ที่บรรพบุรุษอิสราเอลเคยใช้เรียกพระเจ้าครับ เราพบหลายตอนในหนังสือปฐมกาลครับ บทที่ ยี่สิบแปด สามสิบห้า สี่สิบสาม สี่สิบแปด และก็บทที่ สี่สิบเก้า ครับ ส่วนในหนังสือโยบ ซึ่งเป็นหนังสือที่เก่าแก่มากที่สุดเล่มหนึ่งครับ ได้รักษาพระนาม El Shaddai นี้ไว้ด้วยครับเราไม่รู้แน่ว่า El Shaddai มีความหมายว่าอย่างไรครับ มักจะแปลกันว่าพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ บางคนเสนอให้แปลว่า พระเจ้าแห่งภูเขา โดยอ้างรากศัพท์ จากภาษาอัคเคเดียน ซึ่งเป็นภาษาต้นตระกูล ของภาษาฮิบรูครับ มาจากคำว่าชาดู บางทีอาจจะต้องแปลว่าพระเจ้าแห่งทุ่งโล่ง เป็นคำฮิบรูว่าซาเด จึงคิดกันว่า บัมพบุรุษต้นตระกูลของชาวอิสราเอล ที่เดินทางมาจากประเทศแคลเดีย ได้นำพระนามนี้มาจากเมโสโปเตเมียตอนบนครับเมื่อท่านเจอโรมแปลพระคัมภีร์เป็นภาษาละติน ฉบับที่เราเรียกว่าวอลเกต ท่านเป็นคนแรกที่แปล El Shaddai ว่าพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ครับ เพราะได้รากศัพท์มาจากคำว่าภูเขา หรือที่สูง หมายถึงผู้สูงสุด ผู้ทรงพลัง หรือผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ครับหลายชั่วอายุคนผ่านไปครับจากอับรามถึงอิสอัคถึงยาโคบ ถึงเลวี ถึงโคฮาตแล้วก็ถึงอัมราม ซึ่งเป็นบิดาของโมเสส พระเจ้าได้ตรัสกับโมเสสว่า เราปรากฏแก่อับราฮัม แก่อิสอัค และแก่ยาโคบ ด้วยนามว่า El Shaddai แต่เราไม่ได้สำแดงให้พวกเขารู้จัก ในนามพระยาเวห์สิบสามปีผ่านไปหลังจากที่อับรามได้ยินเสียงพระเจ้า ท่านก็ได้ปักหลักเลี้ยงดูครอบครัว พร้อมกับลูกชายอิชมาเอลที่เกิดจากนางฮากา แต่เชื้อสายที่พระเจ้าสัญญาว่าจะเกิดจากนางซาราย ก็ยังไม่เกิดมาสักที แล้วพระเจ้าปฏิญาณว่า อับรามและนางซารายจะมีบุตร ยืนยันด้วยการให้ชื่อใหม่แก่อับราม ชื่อของเจ้าจะไม่ใช่อับรามอีกต่อไป เจ้าจะมีชื่อใหม่คืออับราฮัม เพราะเรา ให้เจ้าเป็นบิดาของประชาชาติมากมาย คำว่าอับรามแปลว่าบิดาผู้ที่ได้รับการยกย่อง ส่วนอับราฮัมแปลว่าบิดาของบรรดาประชาชาติครับ การตั้งชื่อในภาษาฮิบรูแสดงให้รู้ว่าผู้ที่ตั้งชื่อ มีอำนาจเหนือผู้ที่ถูกเรียกชื่อครับ อดัมตั้งชื่อสัตว์ ที่พระยาเวห์ทรงปั้น ชื่อในคำฮิบรูไม่ได้เป็นคำลอยๆครับแต่เป็นการบรรยายถึงความหมาย และสิ่งที่จะเป็นไปตามชื่อนั้นครับการเปลี่ยนชื่อเป็นการเปลี่ยนสถานะ จากยาโคบเป็นอิสราเอล แปลว่าผู้ที่ปล้ำสู้กับพระเจ้า จากซีโมนเป็นเปโตร ซึ่งแปลว่าศิลา แล้วก็จากซาโลเป็นเปาโล เป็นต้นครับ คงเป็นเรื่องขำขันตลกครับ ถ้าอับรามถูกเรียกชื่อใหม่ว่าอับราฮัม และท่านยังไม่มีบุตรครับ การยึดมั่นในคำสัญญาอีกอย่างหนึ่งก็คือ พระยาเวห์สั่งให้อับราฮัมทำสัญลักษณ์เพื่อเตือนความจำ และเป็นข้อผูกพันคือการเข้าสุนัตครับ นี่เป็นพันธสัญญาของเราซึ่งพวกเจ้าจะต้องรักษาระหว่างเรากับพวกเจ้า และเชื้อสายต่อมาของเจ้า คือผู้ชายทุกคนจะต้องเข้าสุนัต เจ้าจงเข้าสุนัตตัดหนังหุ้มปลายองคชาตของเจ้า นี่จะเป็นหมายสำคัญของพันธสัญญาระหว่างเรากับพวกเจ้า พระเจ้าทรงตั้งรุ้งเพื่อระลึกเตือนพันธสัญญาที่พระองค์ทรงกระทำกับโนอาห์ว่าจะไม่ให้น้ำท่วมโลกอีก การเข้าสุนัตเป็นสัญลักษณ์ให้ระลึกถึงพันธสัญญาและก็ข้อผูกพันครับ เด็กผู้ชายที่มีอายุแปดวันต้องเข้าสุนัต ชายคนใดที่ไม่ได้เข้าสุนัต คือไม่ได้เข้าสุนัตเนื้อหนังด้วยการตัดหนังหุ้มปลายองคชาต จะต้องถูกตัดออกจากชนชาติของเขา เพราะเขาละเมิดพันธสัญญาของเรา พระเยซูเองก็เข้าสุนัตด้วยครับ หลังจากครบแปดวัน ซึ่งเป็นวันที่จะให้พระกุมารนั้นเข้าสุนัต เขาจึงให้นามว่าเยซู ดังที่ทูตสวรรค์กล่าวไว้ก่อนที่จะมีปฏิสนธิในครรภ์ ท่านเปาโลบอกว่าข้าพเจ้าเข้าสุนัตในวันที่แปดที่คลอดออกมา เป็นชนชาติอิสราเอล อยู่ในเผ่าเบนจามิน เป็นชาวฮิบรูที่เกิดจากคนฮิบรู การไม่เข้าสุนัตหมายถึงการละเมิดพันธสัญญากับพระยาเวห์ คนอิสราเอลทุกคนก็เข้าสุนัตจวบจนถึงทุกวันนี้ครับ พระคัมภีร์บทนี้จบลงที่ว่า อับรามมีอายุ เก้าสิบเก้า ปีเมื่อท่านเข้าสุนัต ตัดหนังหุ้มปลายองคชาตของท่าน และอิชมาเอลบุตรชายของท่านอายุ สิบสาม ปี เมื่อเขาเข้าสุนัต อับรามและอิชมาเอลบุตรชายของท่านเข้าสุนัตในวันเดียวกันครับ ข้อผูกพันอีกอย่างหนึ่งในการเป็นชนชาติของพระยาเวห์คือเป็นคนที่ดีพร้อมครับ พระยาเวห์ตรัสกับอับรามว่าจงดำเนินอยู่ต่อหน้าเรา และเป็นคนดีพร้อม ต่อมามีคำสั่งในพระบัญญัติ ในสมัยโมเสส ในหนังสือเฉลยพระบัญญัติบอกว่าท่านจงเป็นคนปราศจากตำหนิ ต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านในพระคัมภีร์ใหม่พระเยซูสอนสาวก ว่าต้องเป็นคนดีพร้อมด้วยเช่นกันครับ เพราะฉะนั้นพวกท่านจงเป็นคนที่ดีพร้อม เหมือนอย่างพระบิดาของท่าน ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ เปาโลสอนทิโมธีว่า เพื่อคนของพระเจ้าจะมีความสามารถและก็พรักพร้อม เพื่อการดีทุกอย่าง การเข้าสุหนัต เป็นแต่เพียงฝ่ายเนื้อหนัง ต้องควบคู่ไปกับการเป็นคนที่ดีพร้อมของอับรามด้วยครับ ฉะนั้นสิทธิ ย่อมมาพร้อมกับความรับผิดชอบด้วยครับ พบกันอีกในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ